คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียในงวดวันที่1กันยายน65เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะมื้อนี้น้ำเชียก็สิพาไปตามแนวทางของพี่ฝนนครพนมเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะพี่ฝนเพิ่นว่าสบายดิ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ ครับ
พี่ฝนเพิ่นก็กักตัวเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เป็นทุกคนเป็นทุกท่านนะคะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเริ่มก่อนอาจารย์นครพนมเนาะ
ครับผม อาจารย์นครพนม
ค่ะ
ครับ
มาต่อมาก็เป็นน้ำเชียกับเก่ามาเชียแล้วก็พี่ฝนแล้วก็อีกหลายอาจารย์อยู่ที่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ แม่ดอกไม้
โอ้แม่ดอกไม้เนาะ
ครับผมแม่ดอกไม้ก็เป็นครับ
ค่ะ พี่ฝนจนเสียงเปลี่ยนผู้ที่เฒ่า
โอ้ก็คือกันหมดเนาะโรคข้อครับผม
ค่ะ แม่น ค่ะ เอาน้ำเชียกับเก่ามาเชียกับพี่น้อง FC ก็ขออวยพรให้พี่ฝนสวงเศร้าเร็วๆเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอางวดว่าหันพี่ฝนเพิ่นก็ให้วิ่งบน7กับ8เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะพี่น้องที่เป็นแฟนคลับของพี่ฝนนี่รู้สึกว่าเพิ่นสิถือตลอดเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่นครับผม
อันนี้น้ำเชียก็เว้าทุกคลิปเว้าหลายงวดแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพราะว่าพี่ฝนก็อยู่น้ำกับน้ำเชี่ยเกือบปีแล้วเนาะ
แม่นครับผม
เกือบปีอีหลีที่เท่า
ครับ
มีแต่ปีที่แล้วพุ่นเนาะ
แม่นที่เข้าไปทงหน้าดีๆกันแต่จะมีฝนโทรมาหาครับ
ค่ะ ค่ะค่ะเลขกันตารางเลขเด่นเพิ่นไหมค่ะท่านผู้ชมเลขตาราง 6ตัวนะคะเข้า3ตัว2งวดแล้วดิค่ะท่านผู้ชมงวดว่าหันทาง583เนาะเท่าตรงๆเลยค่ะเลขวิ่งกับเขาค่ะเลขคันผู้เพิ่นบ่มักพี่ฝนจับให้พี่น้อง
ครับ แม่นครับผม ครับ
FC เพิ่นรู้สองทางแล้วเพิ่นก็จับเอาเลขตารางเพิ่นไหม
ครับ แม่นครับผม
ค่ะ
จับเกี่ยวกันวิ่นกัน
ค่ะเพิ่นสิวิ่นกันออกมาได้ประมาณ15คู่บ้านนี้เพิ่นสิมาตัดดิบัดนี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นบอกให้ฟังดี FC
นี่คือ FC ของพี่ฝนโดยตรงเลยครับผม
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นรอแล้วก็มื้อใดสิลงจังซี่แหมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะสิติดตามคนเก่า
แม่นครับผม
ค่ะ
เป็น FC ตั้งแต่บุกเบิกแล้วพี่น้องเนาะ <laughs> ครับผม
<laughs> แต่ว่าน้ำเจียกับเก่ามาเจียกะขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ที่เพิ่นกดไลค์กดแชร์ให้ตลอดเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่ถิ่มบ่ป๋าค่ะ
ครับ
เอาเรื่องหันพี่ฝนเพิ่นก็จับออกมาให้83เต็มๆเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
เลขในตารางกะ3ตัวตรงๆค่ะ
ครับ
เอาก่อนอื่นสิไปเบิ่งงวด1กันยายน ค่ะน้ำเชียก็ขอขอบพระคุณพี่ฝนที่เมตตาตัวเลขให้ทางช่อง YouTube น้ำเชียกับเก่ามาเชียทุกๆงวดเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียกับเก่ามาเชียร์นะเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังตัวเลข งวดวันที่1กันยากันเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ไปกันเลยครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมงวดว่างหันเนาะ
ครับผม
ค่ะงวดว่างหันกะ วิ่ง8กะเข่าค่ะ อันนี้รุดยากค่ะท่านผู้ชม ปีหนึ่งนาสิรุดประมาณเทียหนึ่งสองเทียนี่แหละค่ะนี่
ครับ เลขสุดเด่นจับวินกันเนี่ยพี่น้องเนาะ
เมียน เมียน
ครับ
ค่ะจับ
ก็ต้องบอกหลายใหญ่ห่างครับผมเพราะว่าแฟนคลับพี่ฝนรู้ดีครับพี่น้องเนาะ
แต่ว่าข่อยบอกตลอดที่เพราะว่า แฟนคลับพี่ฝนเพิ่นโทรมาบอก
ครับ
เว้าให้พี่น้องเพิ่น อยากให้เพิ่นอยากให้พี่น้องถือไง
ครับ
เพิ่นเลยโทรมาบอกให้น้ำเสียแบบว่า ให้พี่น้องจับตามองมองหันมองมีจังสินะของพี่ฝนดิ
แม่น
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมคันมันวิ่นกันอยู่นี่มันสิได้15คู่นี่ล่ะ
ครับ
บัดนี้15คู่พี่น้องก็มาตัดออกกันไหม
แม่น
ค่ะ เอา
15คู่ก็บ่หลายหรอกครับพี่น้อง
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมงวดนี้วันที่1กันยายนพี่ฝนเพิ่นให้วิ่ง9กับ6เพิ่นเน้น6เด้อค่ะท่านผู้ชมสุดเด่น6โตเพิ่นก็มี1 2 3 5 6 9เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ตัวใดละเท่านี่บ่เฮ้ยเท่า เลขฝัน125
เลขฟันน้ำเชี่ย125เด้อครับผม
125รู้สึกว่าพี่ฝนสิว่ามี7ดิเท่า
เนี่ยแหละนี้เลขดังเนาะ
แสดงว่า27บ่มา
<laughs> ครับผม
ค่ะ เอาเพิ่นจับคู่ให้นั่น
อ๋อ
52 62 92 91 96 63เน้นไป3คู่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
52 92 96ถ้าพี่น้องบ่มักที่พี่ฝนจับพี่น้องวิ่นเอาอยู่นี่เลยค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะเฮ็ดจังไดก็ถูกค่ะ เพราะว่าหลุดยาก เข้า3ตัว2งวดแล้วที่ว่าออก เอียงก็เท่า594บ่
ครับผม
ค่ะแล้วก็มาเป็น5อีกเนาะ
แมน
583ลักร้อยมาหา2เทื่อแล้วบ่
ทักลอยมาหาสองเทียแล้ว
ค่ะโอ้ งวดนี้สิตัวใดเนาะหลักร้อย
<laughs> หกป่ะ
วิ่นเอาได้นี่เด้อค่ะท่านผู้ชมนี่
ครับผม
ค่ะ วิ่นเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมเอาก็ได้เห็นกันแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมพี่น้องเพิ่นก็รอคอยพี่ฝนเพิ่นว่าอยู่ดีมีแห้งค่ะ
ครับ
โลกยอดฮิตเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เลข เด่นเพิ่น6โตน่ะหลุดยากค่ะ ค่ะบ่เข้า2กับเข้า3ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเลขพี่ฝนนครพนมเด้อค่ะ เลขพี่สาวฝรั่งเศสอยากฝากนิดนึงเด้อค่ะน้ำเชี่ยก็ถามเพิ่นแล้วค่ะเพิ่นว่า จ้าเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็อยากให้ถือข้างคามันเข้าอีกเนาะค่ะ
ครับ
หางเดียวนึงค่ะท่านผู้ชมค่ะ สิลงให้อยู่เด้อค่ะถ้าเพิ่นให้มา เพิ่นน้ำเชี่ยก็บอกเพิ่นแล้วค่ะ อย่าลืมติดตามเลขเกาหลีเด้อค่ะท่านผู้ชมพี่สาวเกาหลี
ครับ
แล้วก็ เลขฟังเล่านาซิมา เห็นเพิ่นไล่มาบอกอยู่ค่ะเห็นเพิ่นบอกน้ำเชี่ยอยู่ค่ะท่านผู้ชม ว่าประมาณวันที่31นี่แหละค่ะ
ครับ
30 31เลขฟังเล่าอย่าพลาดเด้อค่ะเลข รับมาจากฟังเล่า มันหางเดียวเนาะเถ่า
แม่นอยู่ครับผม
ค่ะ
ก็ซื้อติดไว้ก็ดีครับผมเนาะครับเดี๋ยวจะเสียโอกาสแต่ละงวดก็ต้องรอเวลาอยู่ด้วยครับพี่น้อง
แม่น เลขเพิ่นเข้าดีอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
มางวดแรกก็ปังเลยค่ะ งวดสอง <laughs> ก็มันก็เดินมายาวแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวน้ำเชี่ยลงให้เด้อค่ะอย่าพลาดเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เดี๋ยวสิค่อยๆลงไปให้ทีละสำนักเด้อค่ะ
ครับ
พี่น้องน้ำเชี่ยขอถามเนี่ยเด้อหาสำนักกลางเสียเอาอีกบ่ค่ะน้ำเชี่ยเฮ็ดนี่ ตัวเด่นค่ะ
ครับ
เซียนในซ่องนี่ล่ะค่ะ ตัวเด่นรู้สึกว่าน้ำเชี่ยสิเฮ็ด2งวดแล้วงวดว่างหันก็มี42อยู่แต่ว่าแห่งบ่จับค่ะ แล้วก็ เข้าบนอีก3ตัวพุ่นพี่น้อง FC ว่า
ครับผม
ค่ะ
ก็คือเลขเด่นอยู่ในหันน่ะเนาะครับผม
ค่ะ เฮ็ดจังได๋ก็เข้าล่างแม่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เลขเด่นที่น้ำเชี่ยนำมาเซียนอยู่ในซ่องน้ำเชี่ยนี่ล่ะกับเก่ามาเชียค่ะ
ครับ
บานี้มีฮอดบนเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยเอาเลขเด่นมีตั้งแต่ผู้คักๆค่ะท่านผู้ชม
เอา
เอาบ่ค่ะท่านผู้ชมคันเอาน้ำเชี่ยสินำเสนอสิมานั่งเว้าค่ะ บนล่างค่ะท่านผู้ชม ล่างก็หาสำนักกับเขาเนาะเถาเนาะ
ครับ
ค่ะคันเอาคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยสิมานำเสนอให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนถูกหวยรวยเงินไปนำกันในงวดวันที่1กันยายน65เด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ